สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่ที่บริษัททอโต้นะคะ สาขาที่2นะคะพี่ๆค่ะร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ซอย1/1เลย ติดกับสี่แยกมีนบุรีเลยนะคะ วันนี้ก็มีรถกระบะนะคะ ผ่อน 8,000 มาให้ได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4 MID นะคะ Double Cab ตัว Z Edition นะคะรถปี 2021 กับราคานะคะเพียงแค่ 499,000 บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.69%ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ มาดูออปชันด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นกระจังด้านหน้านะคะ สีดำนะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นโฉมหน้าหมูป่าเรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะ สภาพสวยนะคะคันนี้นะ ตัวเตี้ยนะ ใครหาอยู่ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันเลย มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ อัลลอยเดิมโรงงานนะคะ ขอบยางจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ รหัสยางจะอยู่ที่ 215/65 นะคะ R16 นะ ดอกยางนะคะเหลือๆเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ภายในซุ้มล้อนะ ไม่มีสนิมเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีหลุดไม่มีหายนะ ไม่มีการแกะมาแน่นอนนะคะนี่ขอบล้อนะคะ ไม่มีรอยขูดนะคะ ขีดหรือปีนฟุตบาทมาเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ Hilux ที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลย ตัวรถด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีเทาแบบนี้นะ ภายในได้เป็นคุมโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมโรงงานเลย สภาพเบาะสวยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ตัวเบาะระบายความร้อนนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็คอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกนะ หรือว่าขีดข่วนเลย ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีถอดไม่มีแกะมานะนี่สภาพสวยๆนะคะ แล้วก็โครงสร้างนะคะเม็ดอาร์ตนะเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานรับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมนะคะ ในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารนะคะนี่เบาะด้านหลังของเขาได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะสวยสมบูรณ์นะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะนั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่แออัดแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยลูกค้าไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ ดู รอยนะคะเม็ดอาร์ตเดิมแท้โรงงานอยู่ครบรอยแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างนะเม็ดอาร์ตเดิมๆเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 นะลูกค้ารายได้ 15,000 บาทขึ้นไปสามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกากอไม้มาแน่นอนนะคะ ด้านท้ายนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียม ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะให้ 2 จุดเลย ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีรอย การบรรทุกหนักมาแน่นอนนะ ไม่มีช้ำเลยนะคะนี่สภาพแม็กไลเนอร์สวยสมบูรณ์นะลูกค้า บอดี้ฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยสติกเกอร์นะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะนี่ เบาะนะคะไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะยังใหม่อยู่เลยนะนี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวออปชันฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของออปชันฝั่งคนขับนะคะคันนี้นะกระจกปรับลงออโต้บานคนขับนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยคันนี้ก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านบนตัวพวงมาลัยได้เลยนะ แล้วก็รับสายวางสายได้เลยนะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งไปอยู่ที่ 140,997 กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้า รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ เจ้าของเดิม maintenance ดีมากนะ แล้วก็เข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะคะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสทัชสกรีนนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ แล้วก็แอร์ก็จะได้เป็นแบบอนาล็อกนะคะ แล้วคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย หัวเกียร์นะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย แล้วมี 2 โหมดนะ มี power mode กับ econ mode นะคะ คอนโซลตรงกลาง สามารถวางแก้วน้ำได้ 2 ช่องแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ สำหรับห้องเครื่องนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2,400 ซีซีนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ สะอาดแบบนี้เลยคราบน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีรั่วไหลหยดซึมเลยนะคะนี่ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าหัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ อยู่ครบหมดเลยแผ่นเพจนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ คานด้านหน้านะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตนะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ แล้วก็ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ของ Toyota มีรอยปั๊ม Toyota อยู่นะคะ สติกเกอร์นะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลย แผ่นฉนวนกันความร้อนของเขานะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เป็น Toyota Revo นะคะ 2.4 MID นะคะ Double Cab ตัว Z Edition นะคะ ได้รถปี 2021 กับราคา 499,000 บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะ เรามีบริการนะคะ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม อยากได้ข้อมูลการออกรถนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ